สวัสดีค่ะ ฟ้า Mirroroam จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง Mirroroam ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะสร้างมูลค่าให้กับของเสียประเภทเศษแก้วและเศษกระจกที่เกิดขึ้น โดยกระบวนการผลิตของเราเนี่ยคำนึงถึงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ product ของเราเนี่ยใช้นวัตกรรมของการเป็นวัสดุปูนมาใช้ และเน้นความ circular economy ในกระบวนการผลิตและ cycle ของตัว product ค่ะ ที่มีทั้งการ reuse ในระหว่างการผลิต แล้วก็การ recycle ในช่วงของ product ที่สามารถใช้เป็นหินหอมหรือว่าหินเพาะปลูก และหินทดแทนสำหรับงานก่อสร้างก็ได้ค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าตาของเครื่องหอมต่างๆอยู่มากมายนะคะ แต่ว่า Mirroroam ของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหอมที่เป็น Recycle Material จากขยะหรือของเสียที่เกิดขึ้น เพื่อการนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและยั่งยืนค่ะ แต่ราคาของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น โดยกลุ่มลูกค้าที่เราจะเข้าถึงในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่อายุ ยี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ปี ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ลักษณะบ้านที่พักอาศัยเนี่ยก็จะเป็นคอนโดหรือบ้าน แล้วก็ชื่นชอบการตกแต่งบ้าน แล้วก็ชอบความมินิมอลตรงนี้ด้วยค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่หลากหลาย เช่นในเรื่องของการกรอง การดูดซับ การป้องกันแบคทีเรีย การผลิตได้ในระดับ mass แล้วก็การประยุกต์ใช้งานได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะ โดยให้ Mirroroam ที่ไม่ใช่แค่เครื่องหอม แต่ว่าเราจะเป็นเจ้าของนวัตกรรมที่ช่วยทำให้ขยะมีมูลค่านั่นเองค่ะ ก็ถ้าทุกท่านสนใจสามารถติดต่อเราผ่านเพจ Facebook Mirroroam ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ